ไฟเบิกฟ้า
ไฟ10 ล้านครับพี่น้องครับ
240 คะแนนฐานจุดที่ 3 หมายเลข 26 ของคุณโจ้จากค่ายโพเงิน 58 คะแนน ฐานจุดที่ 5 หมายเลข 19 ของมิสเตอร์ไมเคิลจากค่ายเทพนม 92 คะแนน ขอบคุณครับ
2หมายเลข 42 ของคุณรัตนาอ้วนกัญญา ที่ฐานจุดที่ 5 ของ
คนที่ไม่เกี่ยวข้องถอยเลยนะครับ save ตัวเองได้เลยนะครับ10 ล้าน ถอยเลยครับถอยเลยบาทนี้นี่อยู่หน้ากองด้วยการนี่ว่ามันหัวเขาเลยบาทนี้ ถอยครับถอยถอยถอยเลย
กันแล้วครับพี่น้องครับบั้งไฟ
ขึ้นแล้วนะครับ
ขอเสียงปรบมือ
10 ล้านครับพี่
10
ให้บั้งไฟ
น้องครับ
ล้าน 10
10 ล้าน
พนมไพรครับ
ล้าน 10 ล้าน
หน่อย
10 ล้านครับพี่น้องครับ
งวยไง
เสียงสวดๆนะพี่น้องเอ้ยตบมือเบิ้งของ
ไม่หรอก
โอ้ใหญ่ครับพี่น้องครับหุ่นเป็นกันครับ
ใหญ่ครับ
10 ล้านนะครับ10
อ้าว
พี่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์
ล้าน
ช่างเทพเวลา
ให้ด้วยครับพี่น้อง
ไก
มื้อนี้10 ล้านอยู่
ถามราคาเท่าไหร่บ้านนี้ราคาเท่าไหร่
อำเภอพนมไพรครับพี่น้องครับ
ไหว
800บ่
จำนวน 110,000 บาทครับอาจารย์
9 เลข
หรือเป็นบั้งไฟแสนครับเจ้าของค่าย แต่ในข้อมูลท่านเนี่ยเป็นบั้งไฟ50,000นะ
เป็นของคุณสิบเอกชาญทิพย์ สุรมักถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
2นะครับ ของนางสาวรัตนาจากค่ายอรไทยเบิกฟ้าครับ135 คะแนน ฐานจุดที่ 5 หมายเลข 27 ของ จ่าสิบเอกชินวรัตน์
นะครับของค่ายพิกุลทองนะครับเป็นบั้งไฟแสน
เดี๋ยว
ยังไม่มีข้อมูลมาแจ้งที่
ฐานสองข้อมูลท่านผู้กอง
มันดูแล้วเนี่ยว่าผมว่ามันยังจะไม่ได้นะครับท่านอาจารย์
ฐานที่สี่ล็อกไว้ยังให้สัญญาณด้วย ยังขยับอยู่หินขยับ
ต่อไปนะครับถอยมาเลยทีนี้ถอยมาเลยครับพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ ถอยมาเลยครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับ ถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมา
เมื่อกี้เนี่ยบ่ถือไผก็ดีนะเด้อ
ถอยเลยครับถอยเลย
ฐานสี่ก็ตามห้าก็ตาม ห้ามชุดเลย นะครับเด้อ
ถอยมา
นะครับ220คะแนนนะครับจากค่ายเทพนม ฐานจุดที่3หมายเลข1ของคุณพงศักดิ์จากค่ายพิกุลทองนะครับ240คะแนน
ทุกฐานหยุดก่อนนะครับเด้อหยุดก่อนนะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับผม
พ่อดม บ้านกลางตำบลกลางอำเภอเดชอุดมนะครับ ให้มาหาคุณท่องจันเด้อ
ปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องมาโดยตลอดครับ จัดบั้งไฟล้านขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็สืบสานกันมา จนกระทั่งถึงปัจจุบัน ก็ได้รับความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าปีหน้าท่านจะได้เห็น บั้งไฟสวยงาม ชนิดที่ว่าขึ้นไปแล้ว บ่มีอันตรายครับ โดยมีลม กลางไม่พร้อมนะครับเพราะฉะนั้นก็สิมีบั้งไฟสวยงามโชว์ในปีหน้าก็ขอประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบว่า เฮาสิพยายามแก้ไขที่เรื่องที่มันเดินทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับเด้อ ขอบคุณครับ
เสียงสวดๆให้ผู้ที่ทำตำนานบั้งไฟ10 ล้านให้กับอำเภอพนมไพรด้วยครับ
ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจะจุดเชิญเตรียมความพร้อมนะครับ บั้งไฟประดับปั๊บเราก็จะ อ่านกลอน
ฐานที่4 เป็นไหนลูก
มีคาถาจากพ่อใหญ่มานิพุ่มบัวนะครับเตรียมพร้อมนะครับ
ได้ปะครับได้ปะ ฐานที่
ผมว่าถอยอีกเด้อผมว่า อยู่นี่คือกันอยู่หน้าบังเกอร์นี่
ผมถามท่านว่า ขันบั้งไฟแลนมาหาท่านท่านจะไปมองไหน ห่างกันไม่ค้น ใส่กันไม่ค้น
นายกองค์การบริหารส่วนตำบล พนมไพรด้วยครับนายกเทศมนตรี ตำบลพนมไพรครับ
และนายกการบริหารส่วนจังหวัดด้วยนะครับ
และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นผู้ประสานให้เรา
และสจบ้านเราในท่านนายกธินกร
นะครับ ขอเสียงปรบมือ
ท่านมาเปิดงานเมื่อเช้า และท่านผู้ชมทุกท่านกรุณาถอยนะครับถอยอีกเลย ถอยเลยนะครับอย่าลืมว่าอยู่ในเขตบริเวณนี้บริษัทประกันไม่จ่ายไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น
ที่เป็นประธานอำนวยการฐานจุด ขอบอกขอจากกับพี่น้องไว้สิครับ มองไฟ10 ล้านที่เฮาที่ช่องในมือนี่เนี่ยเป็นมอง คันเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บ หรือ เสียชีวิตนี่เพิ่นสิว่าให้จุดอีกต่อไปเป็นอันขาดนะครับเพราะฉะนั้น ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานะครับได้กำชับให้ต้องว่ามีผู้ใดอยู่ในรัศมีประมาณ100 เมตรพี่น้องกะกาเบิ่งว่า100 เมตรซ้ำไหนนะครับ เอาซ้ำเจ้าของว่าเจ็บกันละนะครับ ขอความร่วมมือนะว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆผู้บ่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่นะครับ ถ้าเกิดมาข่าวสารเนื่องจากว่าบั้งไฟพิเศษ
พุทธศักราช 2566 บั้งไฟประดับเชิญนะครับ ไฟประดับเชิญ
กำลังอยู่ครับ อาจารย์กำลัง
รอได้ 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 คือตำนานความยิ่งใหญ่ใครก็เห็น มาปีนี้มี 10 ล้านเพื่อชุ่มเย็น พ้นทุกข์เข็ญร่ำรวยคนพนมไพร จุดขึ้นไปถวายพระมหาธาตุ มาโฮมญาติ กินข้าวปุ้นอุ่นใจหลาย ขึ้นที่นี่บั้งไฟ 10 ล้านพนมไพร โด่งดังไกลทั่วอีสาน ตำนานเรา ผมไม่เห็นแน่มึง โอ้ย โอ้โห ที่มาตบมือมาดิแม่
เอาเลยครับ มาดิ เอาเลยครับ
มาแล้ว ความเหมาะสมเลย
หลังเวทีแล้ว
แล้วเราไป มาแล้ว มาแล้ว เราไป
แล้วล่ะครับอาจารย์
สอง
โอ้ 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 เป็นบุญหลายของพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรเฮานะครับ สุดยอด สุดยอดนะครับ สุดยอดจริงๆ นะครับ โอ้ ผู้ลางคนสิโตนหักเลย ตกใจเนาะ โอ้ สุดยอด สุดยอดเลย ไปแล้ว ไปแล้ว
พี่น้องเป็นกับผมบ่ น้ำตาจะไหล
เออ ดีใจ ดีใจนะครับ ตกใจนะ
รอสักครู่ก่อนนะครับ ให้เวลาออกก่อนนะครับ ให้เวลาออกก่อน ฐานะประจุดนะครับ ให้เก็บบั้งไฟ 10 ล้าน ให้เวลาออกก่อนนะครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ
ปีหน้าสิมีอีก ปีหน้าเนาะ
คะแนน
ปีหน้าสิมีอีกเด้อ เออ ปีหน้ามีอีก